การที่โยมมีเครื่องรางของขลังโยมกำลังยืนข้างสมณพราหมณ์เหล่าอื่น และโยมกำลังเดินกลับหลังกับพระพุทธเจ้า ไม่ต่างกับสุนัขตะ สุนัขตะมาบวชกับพระเจ้า ก็ดูเหมือนศรัทธา เดินตามหลังพระเจ้าไป แต่เวลามีข้อสงสัย หลีกออกไปถามธรรมะกับปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น ไปถามธรรมะกับอเจลกะนักบวชเปลือย นะ นักบวชเปลือยตอบไม่ได้ก็ตะคอกใส่มายังกลับมาเล่าให้พระเจ้าฟังว่าแหมได้ทำพระอรหันต์รูปหนึ่งไม่สบายใจซะอีก พระเจ้าก็เรียกว่าโมฆบุรุษนะ ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะกลับมาว่าพระเจ้าว่าพระเจ้าอิจฉาเขาหรือไงเนี่ย โอ้โห นะ เจอไปสองรอบสุนัขตะ ไม่บวชกับพระเจ้าแล้วไม่เอาแล้วพระเจ้าในขี้อิจฉาจังเลย หลีกออกจากพระเจ้าไป ลักษณะนี้เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น เข้ามาสู่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วถูกประกาศโดยสัมมาสัมพุทธะ แต่กลับไปเห็นว่าธรรมะอันอื่นมีคุณค่ากว่าดีกว่ายิ่งกว่า นะผมก็เรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น อย่างเงี้ย นั้นถ้าเราเป็นผู้เห็นอยู่ ตัดเอาคำว่าย่อมไม่เห็นออกไปเนี่ยคือผู้ที่เห็นแล้วว่าธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดเป็นอากาลิโกนะ ใช้ได้ตลอดกาลไม่มีข้อผิดเป็นธรรมะที่ถูกประกาศโดยสัมมาสัมพุทธะ พุทธเจ้าบอกธรรมะที่ไม่ถูกประกาศโดยสัมมาสัมพุทธะธรรมะนั้นไม่ดี ถึงแม้สาวกจะปฏิบัติได้ดีได้ตรงตามธรรมะแบบนั้นก็จะให้ผลไม่ดีเช่นกัน อย่างนี้คือไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้ นะทำตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้ นั้นเครื่องรางของขลังพิธีกรรมต่างๆทั้งหมดช่วยให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ พระพุทธเจ้าปฏิเสธเธอกำลังเข้าใจผิด มีพระสูตรตรัสไว้เป็นสิบสิบพระสูตร ในมหาจัตตาริสกังธรรมปริยายังบอกเลยว่าอริยบุคคลไม่ทำเดรัจฉานวิชา นะ พระองค์ตรัสอีกหนึ่งพระสูตรว่า ถ้าปุถุชนทั้งหลายจะสรรเสริญตถาคตให้ถูกต้องตามที่เป็นจริง นะให้สรรเสริญว่าตถาคตเนี่ยไม่ทำสิ่งเหล่านี้แล้ว นะเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆการดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์การปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์โยมเคยเห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าเคยประพฤติสิ่งเหล่านี้มา มีไหมไม่มี และมีไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าประกาศว่าท่านไม่ทำสิ่งเหล่านี้ และพระศาสดาของเรานั้นพูดอย่างไรจะทำอย่างนั้นและทำอย่างไรจะพูดอย่างนั้น นะเป็นคุณสมบัติที่ว่าตรงไปตรงมาเป๊ะและคนเดียวในโลกที่ ตรงแบบนี้ได้ จึงถูกขนานนามว่าตถาคตนะ นี่คือ